สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนังสือที่จะนำมาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ชื่อว่าคนสำเร็จ Top สิบเปอร์เซ็นต์ คุณเป็นได้ ผู้เขียนคือคุณเชอร์มานรัตนพงษ์ตระกูลค่ะ เป็นคนเดียวกับที่เขียนหนังสือชื่อว่าวิธีเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่หาเงินเก่งที่สุดนั่นเอง โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เขาจะเน้นไปที่ mindset ของเรา ผู้เขียนนะคะได้บอกว่าใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เป็นบุคคลระดับธรรมดายังไม่ได้สำเร็จ หรืออาจจะสำเร็จแล้วแต่ยังไม่ได้เป็นระดับท็อปนะคะ และแน่นอนค่ะ คนระดับท็อปมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และเล่มนี้ล่ะค่ะ จะบอกว่าวิธีคิดอย่างคนท็อป สิบเปอร์เซ็นต์ เขาคิดกันยังไง เขาทำแบบไหน ไปฟังกันเลย ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ตั้งเป้าสูงๆไว้เลย ต้องเป็นระดับท็อปให้ได้ ถ้าเกิดจะสอบ อย่าคิดแค่ว่าเอาแค่ผ่านก็พอ คาบเส้นก็พอแบบนี้ไม่ได้นะคะ ให้คิดว่าจะต้องได้ที่หนึ่ง จะต้องได้คะแนนที่ดีที่สุด สูงที่สุดเท่านั้น ถ้าเป็นการทำงานได้รับมอบหมายงานมานะคะ ให้ตั้งใจทำแบบต้องเลิศไม่เอาแค่พอเสร็จหรือว่าทำให้ส่งๆไปอย่างนั้นนะคะ เหมือนเป็นการแนะนำว่าให้เราคิดแบบทะเยอทะยาน แล้วก็ให้ทำแบบ perfectionist ทั้งความคิดเนี่ยแล้วก็การกระทำนะคะ เพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จได้สูงขึ้น ได้ไวขึ้น ในหนังสือนะคะ จะมีทั้งหมด เก้า part ด้วยกันนะคะ ที่จะบอกว่าคน top สิบเปอร์เซ็นต์ เขาคิดแบบไหนและทำแบบไหนกันบ้าง part แรกนะคะ คน top สิบเปอร์เซ็นต์ คิดบวกกับตัวเองค่ะ part ที่สอง top สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ชีวิตไม่เหมือนคนอื่น part ที่สามนะคะ คน top สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยหยุดคิดและเรียนรู้ ข้อสี่ คน top สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆ ข้อห้า คน top สิบเปอร์เซ็นต์ ทำอะไรต้องยอดเยี่ยมข้อที่หก คน top สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ชอบธรรมดาแต่ชอบเป็นที่หนึ่ง ข้อที่เจ็ด คน top สิบเปอร์เซ็นต์ มีเป้าหมายเดียวคือต้องสำเร็จ ข้อที่แปด คน top สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยกลัวอุปสรรค และข้อที่เก้าค่ะ คน top สิบเปอร์เซ็นต์ ล้มเหลวแต่ไม่เคยแพ้ เรามาดูกันทีละข้อเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ คน top สิบเปอร์เซ็นต์ คิดบวกกับตัวเองคือมีหลายคนค่ะ มักจะโทษโชคชะตา หรือบั่นทอนตัวเองนั่นนี่นู่นนะคะ คิดว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่น จะไปแข่งกับใครได้ แต่หลายคนที่สำเร็จค่ะ เขาก็เริ่มมาจากการไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน แต่เขาจะมองบวกค่ะ เชื่อว่าตัวเองมีดีอะไร แล้วก็เชื่อว่าตัวเองก็สำเร็จได้ ชีวิตของเราเองนะคะ อย่าให้ใครมาตัดสินเราค่ะ เรากำหนดชีวิตตัวเองได้ข้อสองนะคะ คน top สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ชีวิตไม่เหมือนคนอื่น ในข้อนี้จริงๆมีแยกย่อยมาหลายข้อเหมือนกัน แต่สองขอยกตัวอย่างมาสามข้อละกัน อันดับแรกเลยค่ะ เป็นเรื่องของบุคลิกภาพ ต้องดูดีไว้ก่อน ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องใส่แบรนด์เนมหรือใส่เสื้อผ้าแพงๆตลอดนะคะ แต่ยังไงขอให้แบบดูสะอาดตาแล้วก็ดูดีไว้ก่อน โดยข้อนี้ถ้าใครฟังเล่มหนึ่งมาแล้วอะค่ะ จะ จับจุดได้ว่าเหมือนกับเล่มจิตวิทยาสาย dark คือเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกัน ต่อมานะคะ เป็นเรื่องของการตื่นนอน คน top สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มักจะตื่นเช้า เศรษฐีหลายๆคนนะคะ ตื่นเช้าตรู่กันทั้งนั้นเลยนะคะ ลองไปหาฟังดูได้ค่ะ ตื่นก่อนเท่ากับมีเวลามากกว่าคนอื่น ข้อสามนะคะ วางแผนเสมอ เขาจะวางแผนไว้ตั้งแต่ก่อนนอนเลยค่ะว่าพรุ่งนี้เขาต้องทำอะไรบ้าง บางคนก็จะวางแผนรายสัปดาห์ รายเดือน หรือรายปีไปเลยก็มีเหมือนกัน จะทำให้เราเห็นภาพกว้างของเป้าหมายค่ะ แล้วก็ประเมินผลงานได้ว่าที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เป็นไปตามที่วางแผนไว้หรือเปล่า ต่อไป part ที่สามนะคะ คน top สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยหยุดคิดและเรียนรู้คน top สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขาชอบใช้ความคิดตอนเวลาว่างๆนะคะ โดยจะไม่ปล่อยเวลาไปเฉยๆค่ะ และก็มักจะคุยกับคนที่มีความรู้ เพิ่มความรู้ให้ตัวเองอยู่ตลอดเลย รวมถึงเรื่องอัปเดตเรื่องรอบตัวอยู่ตลอดด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองตกยุค หรือว่าเป็นคนที่ล้าหลังนั่นเอง part ที่สี่นะคะ คน top สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆ เขาบอกให้ลองทำอะไรหลายๆอย่างดูค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำอะไรอยู่อย่างเดียวตลอดนะคะ เราก็จะไม่รู้ว่าเราชอบอะไรมากกว่าชอบอะไรที่สุด เพราะบางทีเราอาจจะเจอสิ่งที่ชอบ เวลาที่เราลองทำอะไรไปเรื่อยๆนั่นเอง เพื่อที่จะได้แบบหาความสามารถของตัวเองเจอนะคะ พอเราหาโอกาสเจอแล้วเนี่ย เขาก็จะหาทางให้ตัวเองได้แสดงความสามารถ เขาจะไม่เก็บไว้กับคนเดียว ไม่เก็บไว้เงียบๆนะคะ เขาจะหาจังหวะในการเผยแพร่ออกไปว่าฉันทำอันนี้ได้นะ ฉันเก่งเรื่องนี้ ฉันรู้เรื่องนี้นะคะ อีกเรื่องนึงค่ะ เวลาที่เราทำอะไรแล้วเรามีคู่แข่ง คือเราไม่ได้ทำสิ่งนั้นคนเดียวนะคะ หรือว่ามีคนที่เหนือกว่าเราหรือด้อยกว่าเราเนี่ย ให้มองคู่แข่งที่เหนือกว่าเราค่ะ มองไว้ในที่นี้นะคะ ไม่ได้มองให้เกลียดนะคะ มองให้เป็นคู่แข่งเฉยๆ เพราะว่าเราจะสร้างความทะเยอทะยานค่ะ ไม่ได้สร้างความอิจฉา part ที่ห้านะคะ คน top สิบเปอร์เซ็นต์ ทำอะไรต้องยอดเยี่ยม เขาจะเริ่มยอดเยี่ยมตั้งแต่การตั้งเป้าหมายของเขาเลย เขาจะไม่ตั้งเป้าหมายอะไรง่ายๆ หรือแค่ทำให้เสร็จ ทำแค่พอผ่าน เขาจะมีการวางแผนเป็นมืออาชีพค่ะทุกคน เป็นแบบ step step เลย อะไรต้องทำก่อน ทำหลัง และที่สำคัญนะคะ เขาจะเน้นทำงานอย่างมีความสุขค่ะ เพราะเชื่อว่าการทำงานอย่างมีความสุขเนี่ย คือจะไม่ได้คิดว่าทำงาน เวลาเจออะไรผิดพลาดนะคะ ก็จะไม่ปล่อยข้ามไปอย่างแน่นอน ต้องแก้ไขให้เรียบร้อยก่อน อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ passion ค่ะ แรงกระตุ้น แรงบันดาลใจนั่นเองสำคัญมากๆ part ที่หกนะคะ คน top สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ชอบธรรมดา แต่ชอบเป็นที่หนึ่ง สิ่งที่ต้องทำเป็นอย่างแรกเลยคือทำในสิ่งที่ชอบค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าการทำในสิ่งที่ชอบจะมาพร้อมกับความคิดสร้างสรรค์ เวลาเราได้ความคิดสร้างสรรค์มานะคะ เราก็จะมีไอเดียแบบ อาจจะดูว้าวหรือว่าดูแปลกดูอะไรในสายตาของคนอื่น ใครจะบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันบ้า มันตลก มันไม่มีทางได้หรอก เขาก็จะไม่สนใจ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาชอบใช่ไหม เพราะว่าเขากำลังจะเอาชนะกับสิ่งที่คิดว่าทำไม่ได้อยู่ต่างหาก เขาแข่งกับตัวเองค่ะ ยังไม่พอนะคะ ถ้าอยากสำเร็จมากขึ้นอีก ต้องแข่งกับคนอื่นด้วย แข่งจนกว่าจะเป็นที่หนึ่งของสายนั้นๆเลย part ที่เจ็ดค่ะ คน top สิบเปอร์เซ็นต์ มีเป้าหมายเดียวคือต้องสำเร็จ การที่เราจะสำเร็จได้นะคะ มันต้องใช้ความทะเยอทะยานอย่างมากเลยค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าทะเยอทะยานแค่ไหนสำเร็จแค่นั้น และความสำเร็จชั่วข้ามคืนก็ไม่มีในโลกอย่างแน่นอน แต่ที่แน่นอนเลยก็คือเส้นทางที่จะไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ หรือสู่เป้าหมายแต่ละอย่างของแต่ละคนเนี่ย มันต้องผ่านอุปสรรคผ่านอะไรมาต่างๆมากมายแน่นอน เขาบอกว่าอย่าให้ความกลัวมาขวางทางเราได้ค่ะ จงเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในผลงานของเราเอง ยึดมั่นจนกว่าจะสำเร็จ part ที่แปดนะคะ คน top สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยกลัวอุปสรรค สืบเนื่องมาจากข้อเจ็ดเลย ไม่มีใครไม่เคยเจอกับอุปสรรคแน่นอนค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราจะจัดการกับมันยังไงต่างหาก บางคนก็แก้ไขได้ บางคนก็จัดการไม่ได้ก็อาจจะหยุดหรือว่าล้มเลิกในสิ่งที่ทำไปนะคะ คน top สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขาจะไม่กลัวอุปสรรคเลย เขาจะมองเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กค่ะ แล้วการตัดสินใจของเขานะคะ เขาต้องตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยว และผ่านอุปสรรคไปให้ได้ และจะไม่ยอมหยุดมันอย่างแน่นอน และ part ที่เก้าค่ะ สุดท้าย คน top สิบเปอร์เซ็นต์ ล้มเหลวแต่ไม่เคยแพ้ กว่าจะสำเร็จได้นะคะ ไม่มีใครไม่เคยล้มเหลวเหมือนกัน อยู่ที่ว่าจะยอมแพ้หรือเปล่า สิ่งแรกเลยคือเราต้องให้อภัยตัวเอง อย่าเสียใจที่ล้มเหลวนะคะ แต่จงภูมิใจที่เราได้ลงมือทำ เรียนรู้จากความล้มเหลวนั้นแหละค่ะ รีบตั้งหลัก รีบลุกขึ้นใหม่ เขาบอกว่าคนสำเร็จยิ่งล้ม ยิ่งทำให้ฝันใหญ่มากขึ้น และนี่นะคะก็คือตัวอย่างของสิ่งที่คน top สิบเปอร์เซ็นต์ เขาคิดแล้วก็ทำกัน ถ้าใครปฏิบัติแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะข้อสองข้อก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรแสดงว่าเริ่มเข้าใกล้ความเป็น top สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แต่ถ้าใครได้ตามนี้ทั้งหมดเลย ก็ขอแสดงความยินดีไว้เลยนะคะ คุณเป็น top สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะค่ะ หรือถ้าใครมีข้อแนะนำดีๆนะคะ ที่นอกเหนือจากในหนังสือเล่มนี้ที่ได้ยกตัวอย่างมาแล้วนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกสองได้บอกเพื่อนๆได้เลยนะคะ มาแชร์ไอเดียกัน และถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้ อยากอ่านเนื้อหาทั้งหมดอยากอ่านเองนะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะคะ สองแปะพิกัดร้านไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เป็นร้านที่เชื่อถือได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ คนสำเร็จ top สิบเปอร์เซ็นต์ คุณเป็นได้ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สอง Money Share สวัสดีค่ะ